สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ คลิปนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของฮานอยค่ะ ฮานอยรูดสามนอย ฮานอยมีทุกวันออกทุกวันเนาะค่ะ นี่จะเป็นประวัติของเจ๊ปากแดงวันที่ 25 ค่ะ ของเจ๊ปากแดงเพิ่นก็เข้าไปอยู่หนึ่งรอบเนาะค่ะพี่น้อง ปกติค่ะ รอบปกติ 69 62 แล้วก็ 83 ของเพิ่นเข้าไป 38 ตัวกลับเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ ของเจ๊ปากแดง รูดสามนอยเนาะ วันที่ 24 เพิ่นก็เข้าอยู่ค่ะ เข้ามื้อละรอบ ต่อกันสองงวดเนาะ ต่อกันสองมื้อค่ะ ของเจ๊ปากแดง เอา เฮามาลุ้นกันมื้อแลงอีกค่ะ วันที่ 26 เนาะ 26 เอา เอฟซีเจ๊ปากแดงค่ะ เตรียมแคปหน้าจอ ไผจะไปต่อมื้อแลงกับเพิ่น รูดสามนอยเนาะค่ะ รอบแรกจะมีพิเศษ 5 โมงครึ่ง รอบสองปกติ 6 โมงครึ่ง วีไอพี ทุ่มครึ่งค่ะ มาตามต่อไปกับเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ ของเพิ่นก็เข้าอยู่ค่ะ สองมื้อต่อกันแล้ว วิ่งรูดค่ะ 9 กับ 2 สองตัวค่ะ สองตัว สี่หาง 92 98 25 26 ค่ะ เบิ้ล 99 สามตัว สองหางค่ะ 925 225 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่น 2 เด้อค่ะ สองตัวเดียว เน้น 9 97 กับ 25 ค่ะ สามตัวเน้นหางเดียว 225 ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ๊ปากแดงเนาะ รูดสามนอยเนาะค่ะ ฮานอย ฮานอยมีทุกวันเนาะค่ะ ออกทุกมื้อ ได้ลุ้นกันทุกมื้อค่ะ สามนอยค่ะ ในช่องของเจ๊ตารูดสามนอยเนาะค่ะ เลขทุกตัวก็เอาเป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้อง มีเข้ามีหลุดเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง พิจารณาเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ต่อไปรูดสามนอยของ อ.สมใจค่ะ อ.สมใจก็หลุดไปเด้อค่ะ 25 เนาะ เบิ่งประวัติ 25 หลุดไปเนาะค่ะ 24 ก็หลุดไป มาต่อ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.สมใจหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง เอาผ่านไปของเจ๊ปากแดง ลืมขอบคุณเพิ่นตั๊ว กราบขอบคุณเจ๊ปากแดงหลายๆ เนาะค่ะ แล้วก็ทั้งสี่เซียนมื้อนี้เนาะค่ะ ทั้ง อ.
บ่แม่นค่ะ แนวทางพ่อเก่งค่ะ จะมีแนวทางพ่อเก่ง เจ๊ตาพารวยค่ะ แล้วก็ อ.สมใจเนาะ สี่ท่านเนาะพี่น้อง กราบขอบคุณทุกท่านเนาะ อ.สมใจค่ะ มาไปต่อรูดสามนอย มื้อแลง ฮานอยออกทุกวันเนาะค่ะ รูดสามนอย วิ่งรูดเพิ่นให้มา 5 กับ 1 ค่ะ สองตัวสี่หางค่ะ 53 52 11 12 เบิ้ลจะมี 55 11 ค่ะ 512 153 552 ค่ะ สามตัวสามหางเนาะ วิ่งรูดเพิ่นให้เด่น 5 ค่ะ รอง 1 สองตัวเน้นสองหาง 52 กับ 12 ค่ะ สามตัวนี่สองหางเด้อค่ะ อ.สมใจเน้นให้ 512 552 ค่ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ เป็นเพียงแนวทางพิจารณามื้อแลงเนาะค่ะ รูดสามนอย รูดสามนอยของ อ.สมใจเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน แคปหน้าจอ ไปต่อมื้อแลง ไปต่อค่ะ เป็นของใคร แนวทางพ่อเก่งค่ะ แนวทางพ่อเก่งก็เข้าไป เข้าไปรอบพิเศษเนาะค่ะ สีนี่อัน เจ๊ตาซื้อมาใหม่พี่น้อง เป็นสีฟ้า สีน้ำทะเล มาเข้ากับหมึกสีน้ำเงิน 17 เหลียวแทบจะบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งใหม่ก็เลย โอ้ยเนาะ สนุก ครับ บ่ชัดเจนก็ขออภัยหลายๆ ค่ะ รอบพิเศษ 853 17 ค่ะ ของเพิ่นก็ 17 ค่ะ 17 บ่ชัดเลย สีมากของเจ๊ตาเนาะค่ะ ขออภัยหลายๆ 17 ค่ะ เข้าไปรอบหนึ่งเนาะ แนวทางพ่อเก่งค่ะ รอบพิเศษเนาะ แล้วก็มาไปต่อกันค่ะ ต่อมื้อแลงวันที่ 26 25 ผ่านไปเนาะค่ะ 25 ผ่านไป แนวทางพ่อเก่งเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณแนวทางพ่อเก่งเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็เอฟซีค่ะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาส่งกำลังใจให้เจ๊ตาช่องน้อยๆ เนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ กำลังใจ มาไปต่อแนวทางพ่อเก่งเนาะค่ะ ไผเป็นเอฟซีของเพิ่น ไปต่อเนาะค่ะ มื้อแลง วิ่งรูดค่ะ เพิ่นให้มา 3 กับ 8 สองตัวสี่หางค่ะ 37 36 81 80 เบิ้ล 33 หางเดียวค่ะ พ่อเก่งให้มา สามตัวสามหาง 381 837 363 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นที่ 3 ตัวเดียวเด้อค่ะ เด่น 3 ตัวเดียว รอง 8 สองตัวเพิ่นเน้นสองหาง เน้น 36 แล้วก็ 80 ค่ะ สามตัว 363 แนวทางพ่อเก่งเนาะค่ะ ชอบกะจัดค่ะ แคปหน้าจอเอาไปลุ้นมื้อแลง ฮานอยมีทุกวันเนาะค่ะ มีสามรอบ ช่องของเจ๊ตา มีรูดสามนอยเนาะค่ะ รูดสามนอย พิเศษ ปกติ VIP ค่ะ ช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ มาไปต่อ ไปต่อ เป็นของเจ๊ตาค่ะ ของเจ๊ตาก็หลุดไปพี่น้อง หลุดกันต่อสองงวดแล้ว หลุดต่อ ให้เบิ่งชัดเจน เอา เข้าอยู่วันที่ 24 24 ไป 00 เด้รอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ 25 บ่เข้า โอ้ย เข้าอยู่ก็ว่าบ่เข้าบ่เจ๊ตาเจ้า ให้เบิ่งสองงวดนั่นล่ะค่ะ ชัดเจนแหน่จักหน่อย ถ้าเพิ่นอยากเห็น เจ๊ตาพารวยค่ะ รูดสามนอย ไผจะไปนำเจ๊ เตรียมแคปหน้าจอค่ะ ไปสามรอบเนาะค่ะ กับเจ๊ตา ไผจะไปนำ แคปหน้าจอไว้ ลุ้นใหม่ไปต่อ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะ สองตัวสามตัวเนาะ แต่ว่าเฮาก็พิจารณาเอา รับชมรับฟังเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ชมรับฟังเป็นเพียงแนวทาง รูดสามนอยค่ะ ของเจ๊ตา รูดสามนอย วิ่งรูด 5 กับ 2 ค่ะ 5 กับ 2 สองตัวสี่หาง 58 57 21 20 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 55 กับ 22 สามตัวค่ะ สามตัวสามหาง 521 258 557 ค่ะ วิ่งรูดเด่นท่อกันเด้อค่ะ เจ๊ตาให้เด่นเท่ากัน เอาเด่น 5 กับเด่น 2 ค่ะ วงกลมให้สองตัว สองตัวสองหางค่ะ เจ๊ตา สองตัวสองหาง 58 กับ 21 ค่ะ สามตัวหนึ่งหางค่ะ เน้น 258 เอาชอบกะจัดค่ะ ขัดกะผ่านเนาะพี่น้อง ชอบกะจัด ขัดกะผ่าน กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ เอฟซีใหม่ผู้เพิ่นเข้ามาติดตามเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะ บ่ว่าจะเป็นคลิปของฮานอยเนาะค่ะ ถ้าชอบก็จัดไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาที่เฮาชอบเฮามัก คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ